สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนนะครับ มากับพ่อ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ได้ขนตัวถังของรถ4ล้อพลังงานไฟฟ้าคันเดิมนะครับ ที่ปลดประจำการแล้ว เนื่องจากว่าดีไซน์ไม่ดีแล้วก็การใช้งานไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังที่จะทำคันใหม่อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เลยทดสอบนะครับ การขนของที่ทุกคนถามเข้ามาว่า อยากจะเห็นว่า รถคันนี้เนี่ยนะครับผมรถอิแตนดัดแปลงเนี่ยนะครับผมเวลาขนของแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะหงายหลังหรือเปล่านะครับ รถคันนี้มีน้ำหนักประมาณนะครับ ตัวถังเนี่ยน้ำหนักประมาณ 50 กิโลนะครับ เราวางไว้นะครับ แล้วก็ลองขับมานะครับ ในระยะทางประมาณนึงนะครับ โดยที่ขึ้นเนินลงเนินนะครับ ก็ไม่เห็น ยังไม่ติดปัญหานะครับ ผมยังสามารถขับได้สบายๆนะครับ น้ำหนัก 50 กิโลกรัมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราบรรทุกอาจจะสักปุ๋ยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราบรรทุกปุ๋ยสัก4กระสอบมันจะประมาณ 200 กิโลนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องทดสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราขนของไม่เยอะแล้วก็เอามาใส่ข้างหน้าแบบนี้นะครับ น้ำหนักมันก็จะไม่ถ่วงไปด้านหลังนะครับ หลายคนถามว่ากระบะทำไมยื่นออกมาไกลนะครับ มันไม่มีปัญหาหรือว่า มันจะใช้งานได้ดี กว่าการมีล้อหรือเปล่านะครับ นี่ก็คือถ้าเกิด เราใช้งานจริงๆนะครับ กระบะด้านหลังเราเน้นพวกขนฟางนะครับผม พวกฟางพวกเศษหญ้าหรือว่าของที่เบาๆนะครับเนี่ยถ้าเกิดขนของหนักเราก็จะขนมาไว้ข้างหน้า แล้วก็ถ้าหนักมากก็จะใช้รถกระบะเลยนะครับรถคันนี้ก็จะเป็นรถอเนกประสงค์นะครับ ที่ใช้ในสวนเป็นหลักนะครับ ใช้ในสวนเป็นหลัก ขนหญ้าขนฟางขนกิ่งไม้พวกนี้นะครับ นี่ก็เป็นการบรรทุก รถนะครับมาไว้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการบรรทุกก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ผมใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับในวันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ ผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ